สวัสดีครับผม ตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ พระสมเด็จนะครับของหลวงพ่อบุญเหลือนะครับ วัดบางหลงนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จยุคแรกๆของท่านนะครับ องค์นี้ก็จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม นี่ในส่วนด้านหน้าก็เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ อยู่บนฐานสามชั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในซุ้ม เส้นซุ้มเนี่ยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ สมเด็จยุคแรกๆของท่านนี่จะมวลสารจะผสมกับเส้นมีเส้นเกศาผสมอยู่เยอะมากเลยนะครับ นี่สังเกตจากองค์นี้นะครับ มีอยู่ทั่วไปในเนื้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อคล้ายๆขนมกายศาสตร์ไทยนะครับ นี่เป็นเนื้อลักษณะค่อนข้างหยาบนะครับ มวลสารนะครับ เท่าที่ผมศึกษาก็เห็นว่าผสม ตัวว่านสาวหลงไว้ด้วยนะครับ นี่ ก็ทำการผสมมวลสารแล้วก็กดพิมพ์กันที่วัดเองนะครับ นี่ เดี๋ยวมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์พระตรงสมเด็จนะครับ จะสังเกตนะครับ เกศาจะอยู่ทั่วไปเลยนะครับ เยอะมากนะครับ องค์นี้นะครับ มีทั้งมวลสารเม็ดดำนะครับ เม็ดแดงนะครับ ให้เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้จะพิเศษนะครับ เส้นผมเยอะมากนะครับ นี่เป็นยุคแรกๆของท่านนะครับ นี่ มีมวลสารคล้ายๆลักษณะเป็นแร่นะครับ แร่เม็ดดำนะครับ นี่เม็ดแร่สีดำนะครับ เนื้อลักษณะค่อนข้างหยาบนะครับ ออกคล้ายๆขนมกายศาสตร์ไทยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ พิมพ์นี้ นี่มวลสารให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เม็ดแร่สีดำนะครับ เกศาของหลวงพ่อนะครับ นี่เคลือบเชล็กไว้บางๆนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ก้านว่านนะครับ นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ให้เห็นนะครับ นี่ ส่องจากด้านข้างนะครับผม นี่ด้านข้างก็ให้ให้เห็นนะครับหมวดเกศาของหลวงพ่ออยู่ในเนื้อเลยนะครับ นี่องค์นี้ทาชาเล็กไว้นะครับ เห็นเป็นคราบสีน้ำตาลนะครับ ทาชาเล็กบางๆนะครับ นี่ อีกฝั่งนึงนะครับ นี่ แด้นะครับแล้วก็เกศาของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับผม นี่เนื้อแบบนี้นะครับก็สร้างน้อยหายากนะครับเป็นเนื้อขนมกายศาสตร์ไทยนะครับ แต่ราคาราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับแต่เรื่องประสบการณ์มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ พระดีมีประสบการณ์นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ถ้าผมชอบตรงไหนผมก็จะ ตอบกลับเองนะครับผม นี่ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ